เลยปะ
ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเทพนนท์นะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปดำน้ำยิงปลากันเหมือนเดิมนะครับ และในตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่ท่าเรือเอาไม่ใช่สิต้องบอกว่าคลองทุ่งมหานะครับอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนะเราก็ได้มากับพี่แวนนะครับ
การนี้
มาออกเรือกับเรือพี่แวนนะเรือน้อยลำจิ๋วที่เราเจอกันในคลิปบ่อยๆนั่นเองนะครับ มาถึงท่าเรือพวกเราก็ได้ขนของขึ้นเรือกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลากี่โมงแล้วอ๋อ 8:30นะครับ นี่ก็เป็นเรือชาวประมงที่ได้ออกไปจับสัตว์ทะเลเพื่อที่จะนำมาขายนะครับ เอาล่ะตอนนี้พวกเราก็ได้ขนของขึ้นเรือเสร็จกันแล้วนะครับ พวกเราก็ได้เตรียมตัวที่จะออกเดินทางไปตามล่าหาปลาอะไรกันนะคลิปนี้ผมไม่บอกหรอกนะ ก็มาติดตามรับชมรับฟังกันพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ
ไป
ว่าจะเจอปลาอะไรกันบ้างนะครับในวันนี้นะ และตอนนี้พวกเราก็ได้มาถึงหมายกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ตาย
พวกเราใช้เวลาเดินทางมาก็
ลงไปพัดสะแอะเลย
30 กว่านาทีเลยนะครับ หมายที่เราจะลงในวันนี้นั่นก็จะเป็นหมายปะการังเทียมนั่นเองนะครับน้องพีลงไปไม่ถึง 10 นาทีนะครับ
อะไรวะพี่ลงไปยังไม่ถึง
ก็นี่เลย
2 นาที มีกี่ตัว
ตัวเดียวพี่ว่าตัวใหญ่วะเดี๋ยว ตัวติด
<laughs> เข้าจินน็อกพอดีเลย มันพ่นน้ำมันปุ๊ดเลยวะ เฮ้ยปั่นเหงือกเลยใช้หัวปั่นเหงือกในน้ำเลย มาทำอะไรบนเรือล่ะ ไม่ค่อยสอนวะ
เอาละก็ถึงคราที่ผมจะลงไปดูบ้างนะครับ ว่าใต้น้ำมันมีอะไรบ้างนะ ลงมาตุ้มแล้วก็ขึ้นไปเอาตะกั่วลืมตะกั่วนะ เอ๊ะอยู่ไหนนะรู้สึกว่าจะอยู่แถวๆนี้อ๋อนี่ไงอยู่นี่นี่เองนะครับ แล้วก็หยิบขึ้นมา เอามาใส่ที่เอวนะครับแต่จะดำน้ำไม่ลงนะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ดำน้ำยิงปลาชิวๆนะครับ และผมก็พากชิวๆด้วยนะ เป็นการพูดอะไรเรื่อยเปื่อยของผมนะครับ โดยที่ผมจะไม่คิดอะไรเลยนะครับคลิปนี้ เอาล่ะผมก็ดำน้ำลงมานะครับ นี่ก็คือการดำน้ำครั้งแรกของผมในวันนี้นะครับ ดำน้ำลงมาก็ได้พบว่าโอ้โหกลางน้ำนี่ใสปิ้งเลยนะ เห็นปะการังเทียมชัดแจ๋วเลยนะครับ ผมก็จะมุดไปในปะการังเทียมนะเพื่อที่จะหาปลาดุกนะครับ หาปลาดุกหาปลาอังเกยนะ ลงมาแล้วมุดลงมานะครับ โอ้โหเม่นทะเลนี่เยอะมากนะครับ แล้วก็โขกไปทีนึงที่หัวนะครับ แต่ก็ไม่เข้านะครับ เพราะผมแข็งแกร่งเกินไปนะ น้ำด้านล่างนี่ก็จะไม่ค่อยใสนะครับ ดูจากสภาพแล้วผมคิดว่ากองปะการังกองนี้ก็คงจะไม่ค่อยมีปลาอะไรหรอกนะ ผมก็ค่อยถอยตัวกลับขึ้นไปในรูเดิมนะครับ ระมัดระวังเม่นทะเลแล้วก็เพรียงด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะแทงตัวเอาได้นะ และในระหว่างที่ผมกำลังจะกลับขึ้นผิวน้ำนั้น ผมก็ได้เหลือบมองไปเห็นกับปลา ปลาคุดขาวนะครับไม่ใช่คุดขาวดิคุดคาดนะครับ ผมก็ได้เล็งเข้าไปเปี้ยงนะครับลูกดอกสั้นเกินไปนะครับมัดเชือกลูกดอกสั้นเกินไปทำให้มันลูกดอกไปอยู่ที่ตรงตัวปลาพอดีนะครับผมก็ดำลงมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้เจอกับ ปลาอังเกยนะครับก็จิ้มเข้าไปตัวนี้ไม่พลาดนะครับและผมก็ได้ดึงมันขึ้นมากระชากมันขึ้นมาแล้วก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับและนี่ก็จะเป็นปลาอังเกยนะครับตัวนี้ก็น้ำหนัก1กิโล กว่าๆนะทุกคนสังเกตนี่ให้ดีนะครับ มันก็คือปลาสากเหลืองตัวใหญ่นะครับผมก็ได้ทำเสียงเรียกน้องพีนะ ปลามันว่ายวนอยู่ด้านล่างนะครับจนน้องพีก็ได้หันมองไปเห็นมันละแล้วก็ว่ายตามเข้าไปทุกคนคิดว่าน้องพีจริงๆโดนหรือไม่ ก็อย่างที่เห็นนะครับแม่นมาก นี่ก็เป็นปลาอังเกยที่ผมยิงมาเมื่อครู่นี้นะครับก็บวกไปอีก และขณะนี้พวกเราก็ได้เดินทางย้ายหมายอีกนะครับก็หมายที่แล้วก็ไม่เจอปลาเลยครับก็ย้ายไปอีกเรื่อยๆนะครับและพอมาถึงหมายแล้วผมก็ไม่รอช้าที่จะเตรียมตัวลงไปย่ำกระหม่อมปลานะครับ ลงน้ำมาปุ๊บแล้วผมก็ดำลงไปปั๊บเลยนะครับ ดำลงมาทุกคนจ้องให้ดีนะครับจ้องหน้าจอให้ดีนะอย่ากระพริบตาเชียวนะครับว่าผมจะเจอปลาอะไรจังหวะนี้ ดำน้ำลงมาถึงกลางน้ำผมก็ได้เห็นเงาลางๆด้านล่าง นั่นก็คือปลาหูช้างแล้วก็เป็นปลาช่อนทะเลนะครับต้องเล็งจุดน็อกเท่านั้นนะครับตรงหัวนะเหนียวไกลเขา เอ๊ะแปลกๆนะทุกคนมาดูภาพช้ากันอีกรอบนะครับ ผมพยายามเล็งที่ก้านคอแล้วจังหวะที่ผมกำลังจะกดไกในเสี้ยววินั่นเอง มันก็ได้ว่ายออกไปนะครับแล้วก็ยิงไปโดนติดหางอยู่นิดเดียวนะครับ ดึงมามันก็หลุดปึ๊ดออกเบาๆเลยนะครับโอ้เสียดายมากๆเลยนะโอ้โหไม่น่าเลย
ไอ้เหี้ยกดยิงแล้วเลยขวกดยิงมันโค้งออกพอดีเราติดหาง ไอ้ช่อน
หมายเมื่อกี้ก็เจอปลาแค่ตัวเดียวนั่นแหละนะครับก็ได้ทำการย้ายหมายอีกครั้งหนึ่งแล้ว ลงมาผมก็ได้เจอกับปลาหูช้างฝูงใหญ่เลยนะครับ ใช้ฉมวก50เซนในการเล็งและเหนี่ยวไกเข้าไปนะครับ อยู่ไกลมากๆเลยนะปลาผมก็ลองยิงดูโอ้โหมันไกลเกินไปว่ะ แล้วจะรออะไรล่ะขึ้นไปเปลี่ยนปืนลงมาสิครับ เจอกระบอกนี้บอกเลยว่าไม่รอดแน่ๆฉมวกที่ผมใช้ในตอนนี้ก็เป็นฉมวกความยาว100เซนนะครับเป็นปืนที่ modify ขึ้นมาเองจากจานเปียกนั่นเองนะลงมาอีกครั้งหนึ่งผมก็ได้มาเจอกับฝูงปลาหูช้างเหมือนเดิมนะครับผมก็ตามมันไปเพื่อที่จะแก้แค้น เล็งเข้าไปแล้วเหนี่ยวไกโป้งเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ได้ขึ้นมาแล้วนะครับนี่ก็เป็นปลาหูช้างน้ำหนัก1กิโลกรัมนะ หลังจากที่ผมปลดปลาเสร็จแล้วผมก็ได้ดำลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ได้เจอกับปลาหูช้างฝูงเดิมเลยและเหนี่ยวไกเข้าไปเหมือนเดิมนะครับแม่นอย่างเคยนะ ขึ้นมาถึงผิวน้ำก็ตะโกนเรียกน้องพีนะครับเพราะว่าผมเจอฝูงปลาจระเม็ดดำนะครับว่ายมาด้านล่างเต็มเลยนะ
เอ๊ะ จะหลับไม่เต็มเลย
มาดูนะครับว่าต่อไปนี้ผมจะทำยังไงนะ ผมก็ได้ว่ายตามฝูงปลาจระเม็ดไปนะครับน้องพีก็ว่ายมาแล้วแล้วก็ดำลงไปเพื่อที่จะยิงปลาจระเม็ดนะครับ ส่วนตัวผมนั้นก็กำลังสาวเชือกปืนที่ยิงปลาเมื่อกี้ขึ้นมานะครับปลาหูช้างเมื่อกี้นะ ดึงขึ้นมาผมก็จับลูกดอกทะลุปลาออกไปอีกข้างหนึ่งเลยนะครับแล้วผมก็จับลูกดอกมาใส่กับปลายปืนเลยนะเพื่อที่จะโหลดปืนลงไปยิงปลาอีกตัวหนึ่งนะน้องพีก็ได้ยิงขึ้นมาแล้วนะครับน้องพีก็ยิงโดนไป1ตัวนะครับส่วนตัวที่เหลือก็ยังอยู่นะครับยังว่ายวนอยู่นะ ผมก็รีบโหลดฉมวกให้ไวเลยนะครับ กดลงไปแล้วก็ดำน้ำตามมันลงไปนะ นี่นะครับยังเหลืออีก3ตัวนะ ดำน้ำลงมา หาตัวที่มันหันข้างให้ยิงนะครับมาดูนะครับว่าปลาตัวไหนจะเป็นปลาตัวที่โชคร้ายนะ ผมเล็งเล็งเหนียวไกลโป้งเรียบร้อยนะครับก็ได้มาอีก1ตัวแล้วนะ แล้วก็ได้ปลามาทั้ง2ตัวนะครับก็เป็นปลาจระเม็ดดำแล้วก็ปลาหูช้างเลยนะ
ตัวใหญ่จังวะ
และในตอนนี้ก็เป็นตอนที่ผมโอ้โหผมกำลังขี้อยู่นะครับแล้วปลาก็ว่ายผ่านใต้ท้องผมพอดีนะแล้วผมจะรออะไรล่ะผมก็ได้ดำน้ำลงไปทั้งที่ผมกำลังขับถ่ายของเสียอยู่นั่นเองนะครับก็ จะยิงตัวใหญ่สักหน่อยมันว่ายหนีซะแล้ว แล้วก็หาตัวที่มันหันข้างให้ยิงใกล้ๆนะครับตอนนี้มันว่ายออกไปไกลแล้วนะ แล้วเราก็จะรอมันว่ายกลับเข้ามานะครับ แล้วมันก็ว่ายกลับเข้ามาแล้วนะผมก็เล็งมันสักตัวหนึ่งตัวใหญ่นี่แหละ ต้องเป็นตัวใหญ่ตัวนี้เท่านั้น โอ้โหมันว่ายอยู่ไกลยังวะ ยิงสักทีเดียวเฮ้ยรออยู่เนี่ย ก็ยิงเข้าไปนะครับเรียบร้อยนะ แล้วก็ได้ขึ้นมาผิวน้ำ นี่นะครับก็ได้มาอีกหนึ่งตัวแล้วนะตัวนี้ก็เป็นตัวที่ใหญ่มากเลยนะครับ1 กิโลครึ่งเลยนะครับ ก็บวกไปอีกจริงหนึ่ง แล้วก็ขึ้นเอาปลามาเก็บแล้วก็ย้ายหมายมาอีกนะครับนี่ก็เป็นอีกหมายหนึ่งนะตัวนี้ก็น้ำความลึก17 เมตรนะครับ อันนี้เรือที่เขากำลังวางรอบหมึกนะครับรอบหมึกเขาเรียกว่าหมึกอะไรว่าหมึกสายนะครับที่เป็นหอยเป็นเส้นๆยาวๆอ่ะ นี่นะครับผม ลงน้ำมาแล้วนะครับผมก็ได้เจอกับปลาอังเกยโคตรเยอะนะเลือกยิงไม่ถูกเลยครับว่ายิงตัวไหนดีนะ ผมก็พยายามมองหาตัวที่ใหญ่ที่สุดนะครับมองหาประมาณ30 วินะครับแล้วสุดท้ายผมก็ ไม่ได้ยิงสักตัวหนึ่งนะเลือกเยอะเกินสุดท้ายอดยัดนะแล้วก็ขึ้นมาผิวน้ำมองลงไปก็ได้เห็นฝูงปลาจระเม็ดนะครับโคตรเยอะเลยนะแล้วผมจะรออะไรล่ะผมก็จะดำลงไปย่ำกระหม่อมมันนะครับ และน้องพีก็อยู่ข้างๆเหมือนกันนะครับน้องพีก็จะยิงผมก็เลยจะปล่อยให้น้องพียิงก่อนนะ แล้วผมค่อยตามลงไปยิงตัวที่เหลือนะครับ ไหนว่าน้องพีรู้สึกว่าจำได้อยู่ว่าน้องพีจะยิงเหมือนกัน โอ้โหมาเป็นฝูงโคตรเยอะนี่ไงน้องพีอยู่ข้าง น้องพีกดไกลออกไปครึ่งนึงแล้วนะครับจนที่ล็อกเชือกหลุดออกมาเป็นเส้นเลยนะ แล้วก็ยิงเข้าไปน้องพีก็ยิงไม่โดนนะครับส่วนผมก็หมดกลั้นแล้วนะผมก็เลยขึ้นมาผิวน้ำก่อนนะครับแล้วค่อยลงไปยิงใหม่นะ
เงียบ
แล้วก็ลงมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมก็ได้เจอฝูงปลาจระเม็ดดำนะครับแล้วก็เป็นปลาหูช้างนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมผมไม่ยิงปลาหูช้างนะทั้งที่ตัวมันใหญ่กว่านะครับราคามันเท่ากันแต่ตัวใหญ่กว่ามันก็ได้ราคาที่มากกว่าใช่ไหมล่ะ ดูดิปลาหูช้างตัวใหญ่นี่มันน่าโดนมากนะไซส์สัก3โลได้นะ แต่ผมก็เลือกที่จะยิงปลาจระเม็ดดำที่น้ำหนักเพียงแค่1กิโลกรัมนะครับโอ้โห ตอนนั้นคิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะปลดปลาเสร็จแล้วผมก็ได้ดำลงมาอีกแล้วก็ได้เจอกับฝูงปลาอังเกยแต่ว่าตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับผมก็ หาตัวที่ยิงง่ายๆสักหน่อยนึง แล้วก็จิ้มเข้าไปนะครับเรียบร้อยนะ แล้วก็ได้ดึงขึ้นมา กระชากขึ้นมาเลยนะครับขี้เกียจเอาไว้ปลดหลายรอบนะแล้วก็ได้ขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็รู้สึกว่าจะน้ำหนัก1กิโลกว่าๆเหมือนกันนะ หลังจากนั้นผมได้ดำน้ำลงมาอีกที่ความลึก 16 เมตรนะครับแล้วผมก็ได้มองไปเห็นกับปลาอังเกยตัวโคตรใหญ่เลยนะครับ มันมองหน้าผมอยู่นะผมก็ได้เล็งเข้าไปเหนี่ยวไกโป้งเรียบร้อยนะครับแล้วก็วิ่งไปพันกับกองปะการังเทียมเหมือนเดิมนะครับ แล้วผมก็ได้ขึ้นมาผิวน้ำก่อนนะครับก่อนที่จะลงไปปลดมันอีกครั้งหนึ่งนะตอนนี้ผมก็ได้ปลดปลาอังเกยตัวนี้ขึ้นมาแล้วนะครับปลาตัวนี้ก็น้ำหนัก3กิโลกรัมนะก็เป็นปลาอังเกยตัวที่ใหญ่พอสมควรเลยนะครับไซส์3กิโลนี่ก็ถือว่าเป็นปลาที่หาง่ายมากๆเลยนะครับไซส์3 4 5เนี่ยหาโคตรง่ายส่วนไซส์เล็กๆไซส์โล2โลนี่หาโคตรยากเลยนะครับที่ผมมาหาเนี่ยนะส่วนในคลิปตอนนี้ผมก็ได้เอาปลาขึ้นมาเก็บแล้วก็เปลี่ยนปืนนะครับเป็นฉมวก55เซนเหมือนเดิมนะครับโดยที่ผมจะดำลงไป ใต้ปะการังเทียมเลยนะครับ ลงมาที่ความลึก 17 เมตร เพื่อที่จะหาปลาตามใต้ปะการังเทียม ยิงเข้าไปนี่ปลาวิ่งไปพันมั่วชิบหายหมดแน่นอนนะครับ แล้วผมก็ได้ยิงปลาข้างปานขึ้นมานะครับ แต่ผมไม่ได้ถ่ายนะ ผมคิดว่าผมถ่ายแต่ผมกดผิดนะครับ เป็นการกดปิดแทนนะ ตัวนี้ก็เป็นปลาข้างปลาน้ำหนัก 1.1 กิโลกรัมนะครับ ตัวใหญ่มากเลยนะ น้องพีก็ได้เหมือนกันนะครับ ไซส์เดียวกันเลยนะ แล้วพวกเราก็ได้ย้ายหมายมาหมายข้างเกาะเวียงนะครับ เกาะเวียงก็เป็นเกาะลูกที่ใหญ่โตมากที่อยู่หน้าเกาะเตียบนะครับ ดำน้ำลงมาน้ำก็ไม่ค่อยใสสักเท่าไหร่นะครับ ลงมาผมก็ได้เจอกับปลากระพงแดงนะครับ แต่ว่าตัวไม่ค่อยใหญ่นะ ไซส์น่าจะสัก โลกว่าๆเลยครับ มันก็ได้ว่ายหนีผมไป ผมก็ยิงมั่วๆตามหลังไปนะครับ แล้วมันก็ไม่โดนไปอย่างที่คิดจริงๆด้วย และในจังหวะนี้ผมก็ได้เจอกับปลากระบอกตัวใหญ่2ตัวมันลอยอยู่นิ่งๆนะครับ ผมก็ใช้ skill เทพในการพรางตัวเพื่อที่จะไปย่ำกระหม่อมมันนะครับแต่ค่อยเล็งไปช้าๆ คือน้ำลายก่อนนะครับ ค่อยๆเล็งเข้าไปนะ นิ่งไว้นนนิ่งไว้ นิ่งไว้นะครับ ค่อยๆเล็งสมองมันนะ เล็งสมองคงจะยากเกินไปเล็งหัวปกติแล้วกันนะ โป้ง นี่ไงนิ่งเลยนะครับยิงโคตรแม่นเลยนะ ไม่ธรรมดาจริงๆไอ้บ่าวนี่ ปลากระบอกตัวนี้ก็ตัวไม่ค่อยใหญ่แล้วนะครับก็แค่เท่าแขนเองนะ บวกไปอีก และนี่ก็เป็นปลาสละอีกตัวหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ถ่ายตอนยิงนะครับก็ไปกลับฝั่งกันดีกว่านะครับ ตอนนี้พวกเราก็มาถึงฝั่งกันแล้วนะครับผู้คนเห็นด้านบนนั่นไหมมุมบนนั่นก็เป็นเงิน 3,300 บาทใช่ไหมครับแต่มันจะมีปลาที่
เห็นปลาท้อเลยปลาเยอะเกินเหรอ
น้องพีแล้วก็พี่แวนยิงและผมก็ไม่ได้ถ่ายในเฟรมกล้องนะครับเพราะว่าผมไม่ได้อยู่ใกล้เขาอะไรอย่างเงี้ยนะที่เขายิงขึ้นมา
ปลาเยอะเกินเหรอ นี่ไม่ตายเหรอตัวนี้
ผมก็ไม่ได้บวกเข้าไปนะครับก็มาดูตอนนี้ดีกว่านะครับว่าจะบวกไปแล้วจะได้เพิ่มมาอีกกี่บาทกันนะ
คีบมันใหญ่
ผมว่าถึงดูไปก็ไม่รู้อยู่ดีนะครับว่าปลาตัวไหนเป็นปลาตัวไหนนะมาดูภาพรวมกันเลยดีกว่านะครับไม่สิดูภาพรวมตอนท้ายคลิปดีกว่านะ
ใจยิงปลาดุกไม่มี พอละ
ยิงให้ปอมหมดแล้วบ้างเมื่อวาน
พอละตั้งใจ ฮะ
ยิงให้ปอมหมดแล้วบ้าง
ไม่ได้ลงที่กองรูใต้ลัง ตอนนี้ก็ได้
ข้างปานตัวใหญ่ดีว่ะ สีสวยนะสีออกชมพูชมพูเนาะ จับหางเลย เอาปลาเล็กๆใส่ก่อน ปลาใหญ่ได้ถือไป
ไม่สี่สองตัวมีตัวเดียวเองฮะ
เจอสองตัวพี่เจอสองตัว โน้ตเจอสองตัว
นี่ก็คือปลาทั้งหมดที่เราได้ในวันนี้นะครับปลาโฉมงามที่ผมก็เป็นคนยิงได้นะปลาโฉมงามปลากระมงปลาเก๋าอะไรพวกนี้นะครับแต่ผมไม่ได้ถ่ายไว้นะครับผมถ่ายแค่ตอนแรกๆอย่างเดียวนะเพราะว่าแบตกล้องผมหมดไปแล้วนะครับ แล้วก็สรุปเลยดีกว่านะครับวันนี้ก็ได้ไปทั้งหมดบวกไปเท่าไหร่กันนะ นี่นะครับนี่ก็คือทั้งหมดที่เราได้ไปในวันนี้นะครับและนี่ก็คือยอดทั้งหมดนะครับแล้วเราก็จะนำมาหักค่าใช้จ่ายนะครับค่าน้ำมันรถค่าน้ำมันเรือค่ากินค่าน้ำแข็งอะไรพวกนี้นะครับและก็จะเหลือเท่านี้นะครับและก็จะนำที่เหลือมาหาร3นะครับเราก็จะได้คนละเท่านี้นะครับเป็นยังไงครับทุกคนคิดว่าคุ้มหรือเปล่าครับกับการดำน้ำยิงปลา1วันทุกคนลองคิดตามนะครับถ้าวันละเท่านี้ทุกวัน30วันเราได้ 50,000 กว่าบาทโอ้โหยัดเข้โคตรเยอะผมเจอหนทางรวยแล้วถ้าผมออกสักล้านวันนี่ผมก็ได้ 1,800 ล้านบาทแล้วโอ้โห แค่คิดภาพตามแล้วก็นอนดีกว่า